แล้วมันเปิดก่อนเฮ้ย เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเออตายตายไปเลย
เออ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ด
มาเป็นตัวเลย ก่อน ได้ จะได้อะไรกูทำไมเนี่ย
มันเจอคนที่ถูกใจ
โอ้ย ก็ไปนี่เลยมุดไปเลย เฮ้ยตามมาด้วยว่ะ
<laughs>
วิวเอือครูดาวเสร็จพอดี <laughs> เฮ้ยมาทำไมอ้า
ต้องหนักหนักอย่างเงี้ย
นี่นี่มึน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  มึนมึนมึนไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น <laughs> กูกระโดดลงไปเลยวู้ โดดลงมาแล้วเจอยานี่คือยังไงวะ
ยากูทิ้งกูทิ้งไว้เมื่อกี้อ่ะ
โอ้ย พี่คุณเอายามาทิ้งไว้ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
<laughs> กูทิ้งไว้กูหย่อนลงไปทางรูอ่ะแล้วมันก็หล่นไปเลย
เฮ้ยเขาตามหาเจอโอ้ย เอาไปฝังตู้เล่นเลยอ้ามันฝังตู้ไม่นะ เข้าตู้เลยนี่ ไม่ให้ฟังอ๋อตันว่ะ ตันว่ะ คุณอ๋อผมไม่ได้ใส่มา โอ้ย นี่โอ้ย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 มุดเลยมุดเลยเก้าเก้า please
เก้าเก้าทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน น้ำปะเฮ้ยเจอน้ำแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวหายไปเลย หายไปเลย
ได้ไหมได้ไหม
หายไปเลยหายไปแล้ว อุ้ยไม้ตีได้ตั้งสามรอบ เราไปนั่งสวดต่อดีกว่า เขาหายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมาแทงกูนี่ไงเปรตเลย
เป่าแขวด นี่มึงเล่นกับกูเยอะๆนี่มานี่เลย
เฮ้ยคนละคนละคนละคนแล้ว ตีไอ้สัตว์ อืมแถมกันทีนึงมาเลย
วางกับดักเสร็จสิ้น อ่ะ
อ๋อ
นี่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 ลึง
เปิดเกาะเปิดเกาะเปิดเกาะ
ยังไม่หมดอีกเหรอกรอควรหมดได้แล้วจริงอ้า
กูมาแล้ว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 
โดดลงไปเลยตุ้ม
อันตีเลยว่ะเอาอันตีมาหากู อันตีมาหากู
วชิราวุธัง เวสสุวัณณสักขทาวุธัง อลวกัสสะทุสาวุธัง ยม
ว้า นี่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 กูสู้คนนะ เปิดโลก เฮ้ยประตูตรงไหนเล่นได้บ้างเนี่ย ดีมานะ กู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 เย่
เหี้ยอะไรเลยสัตว์
อีเลือดเหลือครึ่งหลอดต้องการฮิวริง
หน้ามันยังไม่แดงเลยมันต้องใช้ยาแล้ว
ต้องร้อยหน้าแดงก่อนต้องร้อยตายก่อนมันถึงจะได้ใช้
กะนนยะยาวุธัง อิเมทิวาสัพเพยขายะละปตินะโมพุทธายะมะภาสะสัพพะ สัพเพทวปิสาเจวะอา อาลาวกาทายปุริยะสักขังตะละตังทิสวะ สัพเพยขาปยายันติ สังกัสสะวชิราวุธัง
ไอ้พี
เวสุวรรณ
่
กะคะทาพุทธัง อารยวกัส ทุสาพุทธัง ยะนามัสกะนนยะยาวุธัง อิเมทิวาสัพเพยขายะละปตินะโมพุทธายะมะภาสะจัจจภะกะสัพเพทวปิสาเจวะอา อาลาวกาทาย สักขังตะละตังทิสวะ สัพเพยขาปยายันติ
มันมีคนไม่เคารพกันด้วยวะ
สังกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณกะคะทาพุทธัง
นี่เน่ นี่เอ้ยนี่เลยนี่เลยเอาก่อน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 เลย เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยลุมกระทืบลุมกระทืบ หาของไปเล่น
<laughs>
ทำไมทำไมทำไมมันทำไมอะมันทำไม
<laughs> What the fuck
มันทำไมมันทำไม ว้า เอว ควันขึ้นแล้วอ่ะ
เด็กแว้นไม่เคยเกรงกลัวใคร
ทำอะไรเพื่อนผม ทำอะไรเพื่อนผมเอาตาย
<laughs> ไม่
ไอ้ยามยาม
ก็แค่จะมาเล่นสงกรานต์เฉยๆตายหมด
เป็นยามรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดเลย
รักหลายเหี้ยอะไรฆ่าเลยล่ะ
ที่หัวแตกเลย